สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง kawtoo one Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นแบบนี้นะคะแบบแบบนี้ นะคะทุกคนปรากฏเข้าไปเลย โอเคค่ะ เราก็อยู่ในแมปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหนูอยู่สีฟ้านะคะทุกคน ไม่นะ คือตอนนี้มันออกแมปนะคะทุกคน ตอนนี้มันออกแมป ฮ่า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  ไอ้บ้านี่ เมื่อกี้เพื่อนเรา พิมพ์มา <gasps> ตายแล้วเร็ว เฮ้ยปากคุณ ปากคุณ ปากคุณ เย้ สีฟ้า อ้าว มีคนออกไป เราอยู่คนเดียวอ่ะทุกคน มันเล่นต่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้า เข้าอันอื่นแล้วกัน เดี๋ยวเข้าใหม่นะคะ โอเคค่ะ เราก็เข้าแมปใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ สีแดงนะคะทุกคน ไอ้บ้า ไอ้โกรธนะเนี่ย เพื่อนสู้สู้ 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 สู้สู้นะ สู้สู้ เย้เย้ ต่อไปตาใคร สู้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 เราผ่านอันนี้มาแล้ว สู้สู้เพื่อน เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราได้เล่นเลยนะคะ เราได้เล่นเป็นกลุ่มนะคะตัวนี้ อีกมือนึงต้องถือไมค์อีกมือนึงก็ นั่ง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  เพื่อนมันต้องนั่งอีบ้า ไม่ เบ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  ห้ามชนะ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  ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ชนะ ครั้งนี้เสมอกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามให้ช่อง kawtoo one Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ